ตอนนี้ซันขับอยู่ที่ถนน 2275 นะครับ ก็จะขับจากอำเภอศรีเทพที่เราไปเที่ยวมาล่าสุดนะครับ จากศรีเทพแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไป ป่าสักนะครับ ก็คือมาฝั่งทางนี้แทน เพราะว่าเรา มาคนละเส้น เพราะว่าเส้นนั้นรถบรรทุกเยอะมาก <laughs> รถบรรทุกเยอะแบบเยอะจริงอ่ะ เส้นที่เรามา เส้นหลักอ่ะ เราก็เลยอ้อมมาอีกเส้นหนึ่งซึ่งเส้นนี้จะไกลกว่าเส้นหลักนะครับ แต่ว่าก็อยากมาเจออะไรใหม่ๆ <laughs> ใช้คำว่าเจออะไรใหม่ๆในดูป้ายดิดูเสาสิ ชัยบาดาลอีก 39 กิโลนะครับ คือถ้าเราดูแผนที่นะ เส้นนี้ไปถึงป่าสักเนี่ย จะ ใช้ระยะเวลา ประมาณ 59 กิโลหรือ 60 กิโลประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ไกลมากก็ขับไปเรื่อยๆ แต่ถนนสวยดีนะ บรรยากาศดีอยู่ ก็เดี๋ยวขออนุญาตขับรถแล้วก็ชมบรรยากาศไปเบาๆก่อนนะครับ พร้อมฟังเพลงไปเบาๆ โอเค เดี๋ยวถ้าแบบมีร้านกาแฟร้านอะไรอยู่แบบเรื่อยๆเราก็จะแวะถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้มาถึงทางเข้าน้ำตกวังก้านเหลืองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวที่น้ำตกวังก้านเหลืองกันก่อนนะ แต่ว่าทางเข้าทำไมดู <laughs> โอ้ยดูป่าจังเลย <laughs> ทางเข้าป่า เดี๋ยวไปดูน้ำตกวังก้านเหลืองว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ แล้วเราก็ ค่อย ไปที่อื่นๆต่อนะครับ น้ำตกวังก้านเหลือง ตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับป่าสักชลสิทธิ์แล้ว ขับรถเล่นทั้งวันเลยวันนี้ อ๋อ นี่ไง ถึงแล้ว สวนรุกขชาติวังก้านเหลือง อ๋อ นี่ทางเข้า เราต้องมาเข้าตรงนี้ สุดยอด ถึงแล้วทุกคน สวนรุกขชาติวังก้านเหลือง ตอนนี้จอดมอเตอร์ไซค์ฝั่งนี้ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ก็เปิดเวลา 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดลงทะเบียน ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อันนี้คือเป็นจุดเดี๋ยวเราพาแบบเดินดูด้านหน้าหน่อยหนึ่งเนาะ อ๋อเนี่ยคือ มันจะอยู่ป่าๆหน่อยนะทุกคน ถ้าใครเข้ามาก็คือแบบ <laughs> อาจจะเห็นแบบว่าเป็นป่าๆนิดนึงก็ลองเข้ามาได้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่าเนาะไป น้ำตก น้ำตกวังก้านเหลือง นี่ไง สวนรุกขชาติ อ๋อ เอารถยนต์ลงมาจอดตรงข้างล่างได้นะ อุ้ยเนี่ยสวยมาก มันเป็นสีน้ำแบบ สุดๆเลยอะ สีน้ำมันแบบสวยดีมันเป็นสีน้ำหินปูนนะเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกวังก้านเหลืองนะครับ ระยะทาง700 เมตร ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มลงน้ำตก <laughs> เฮ้ยก็ น้ำ อุ้ยน้ำมันเป็นสีแบบ สีอย่างนี้เลยนะ เราไม่ได้ตกแต่งสีนะ น้ำตกมันเป็นสีนี้เอง โอ้น้ำสวยมากอ่ะ โอ้ โหสีน้ำ โอ้น้ำสวยมาก เดี๋ยวลองเดินดูก่อนนะ ว่ามีอะไรน่าสนใจ น้ำตกวังก้านเหลืองนะครับสวยอยู่นะมันเป็นแบบ สีแบบโอ้โห สีฟ้าสวยเลย อ๋อ ตรงนี้ก็มี โหใสมาก ทุกคนดู เดี๋ยวเราพาเดินดูข้างบนก่อนเนาะ อ๋อมันยาวไปถึงนู่นเลยเหรอ อุ้ยมันเป็นสีอย่างนี้มาแบบ สีของมันจริงๆเลยเนี่ยมันไม่ได้เป็นสีแบบว่าหลอกลวง <laughs> ไม่ได้เป็นสีแบบว่า ทำเอาอันนี้คือ สีน้ำจริงๆเลย เดี๋ยวลองพามาเดินดูด้านบนซิว่ามีอะไรน่าสนใจนะ น้ำตกวังก้านเหลืองตอนนี้คือ เรามาจากอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็เราก็ขับต่อมา ประมาณ60 โล โอ้ เนี่ยสวยมาก โทนสีสวยมาก น้ำเป็นสีแบบ สีฟ้าอย่างนี้เลย สุดยอดมาก โห ดูให้ดูบรรยากาศนะฮะ สวยมากเลยอะ ยอดมาก คือ <laughs> ขนาด GoPro แบบว่าอาจจะจับความแบบ ชัดความสวยความงามอะไรไม่ได้มากเนาะไม่เท่ากับมือถือเนาะ ก็ยังสวยอะ รูปถ่ายออกมาแบบใช้มือถือถ่ายออกมาสวยมากสีน้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบ โหมันปรับแต่งให้ สวยเป๊ะมากเลยถูกใจเชียว ตอนนั้นเขาน่าจะไปเดินป่ากันเราจะมาเดินดูน้ำตก คือถ้าเป็นวันคือตอนนี้เรามาวันธรรมดาไงถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะไม่ได้นะอย่างเงี้ย <laughs> เสาร์อาทิตย์คนน่าจะแบบเยอะมากนะ โอ้ ข้ามไม้น้อยไป กระดานน้อย โอ้ น้ำแบบ ใส ใสเกินอ่ะมันเป็นหินปูนอ่ะทุกคน เนาะมันก็เลยเป็นแบบสีฟ้าๆอย่างเงี้ย ดู เขาไม่ได้ผสมสีนะ สี มันมีสีอย่างนี้ของมันเอง โอ้ดูนี่ สวยมาก สีฟ้าฟ้าแบบฟ้าเลยอ่ะ โอ้โห เนี่ยตกยาวไปถึงนู้นเลย น่า จะสุดแค่นี้มั้งอันนั้นน่าจะเป็นทางเดิน น่าจะไม่ได้ไปอ่ะ อยู่แค่นี้แหละ เดี๋ยวลองไปดูฝั่งทางนี้นะทุกคนว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็น น้องน้องเล่นน้ำ โอ้ยาวมาถึงนี้เลย คือน้ำมันใสอยู่แล้วนะพอแบบ เขา ไหลมา รวมๆกันมันก็เลยเป็นสีๆอย่างนี้เนาะ ใสมาก <laughs> น่ารักจัง โอ้ ดูสี ใสใสมากทุกคนใสมาก เดี๋ยวก่อนเล่นน้ำเราต้อง เดินถ่ายก่อนนะเพราะว่าอู้ปลา เห็นปลาไหม ฝูงเนี่ย นึกว่าจะไม่มีปลา มีปลาอยู่นะ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว <laughs> โอ้ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ โอ้ เนี่ยยาวมาถึงนี้เลย ยาวไปยาวไป ตรงนี้เป็นจุดกางเต็นท์นะครับคนก็จะมากางเต็นท์กันแถวๆนี้แหละ โอ้นี่ปลา ปลาน้อยปลาน้อย <laughs> ปลาน้อยปลาน้อย ปลาเยอะมาก มันน่าจะเป็นแบบภูเขาหินปูนเนาะ เป็นภูเขาหินปูนแล้วคราวนี้น้ำไหลมามันก็เซาะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่าเนี่ยมันเป็นหินปูนเต็มเลยอ่ะเหมือนแบบ น้ำมันใสแล้วมันก็เป็นสีฟ้าเพราะว่ามันเป็นแบบหินปูนข้างล่างอะไรเงี้ยนะคิดว่านะ ดูจากแบบลักษณะทางกายภาพนี่ ดูลักษณะทาง ที่เห็นจากสายตานะดูนู่นมันไหลแล้วก็ไหลลงไปนู่นนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ สวยงาม สวยมาก งงมากเพราะว่า กล้อง GoPro คือเป็นสีฟ้าแต่ว่าถ้าใช้มือถือถ่ายมันจะเป็นออกเขียวๆหน่อย <laughs> มันเป็นคนละโทนเนาะ แต่ว่ามือถือก็ชัดนะมือถือก็แบบเขียวปีเลย ดู น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรา <laughs> ไปเอาเสื้อผ้าแล้วก็มาเล่นน้ำก่อนเราก็ให้ชมประมาณนี้คร่าวๆนะสำหรับว่าเผื่อใครอยากมาอันนี้ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่สามารถที่จะมาท่องเที่ยวได้นะฮะ น้ำตกวังก้านเหลืองลพบุรีนะครับ เล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับทุกคน <laughs> ตัดภาพไปมากเพราะว่าเราไม่ได้เอากล้องลงไปในน้ำเนาะก็คือไป ลงน้ำแช่น้ำแต่ว่ามัน ก็ถ้าใครมาก็คือ เล่นได้นะแต่ว่าก็อย่ากระโดดแรงเพราะบางที่มันก็จะมีหินอยู่นิดๆหน่อยๆเนาะเพราะว่ามันก็เป็นน้ำตกอะ่ะ ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ เดินทางสถานที่จะไปเนี่ยถ้าใครแบบมีเวลามากางเต็นท์แบบเล่นๆกับเพื่อนๆอย่างนี้ได้นะ เนี่ยห้องน้ำ ก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ กลับ นี่นะครับ น้ำตกวังก้านเหลืองนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมมานะ นี่มาซื้อขนมนะ มีของกิน หลายอย่างมันมีแบบเยอะแยะเลย ขนมนมเนยน้ำ มัมม่งมัมม่า ถ้าใครมากางเต็นท์ก็มาซื้อของที่นี่ได้นะ อันนี้เขาน่าจะตรงนี้น่าจะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะเพราะว่า มีร้านข้าวเนี่ยเดินเข้าไปด้านล่าง ร้อนอยู่ <laughs> นี่เลยนะคนเดี๋ยวกินน้ำก่อน น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับการบาร์น้ำตกวังก้านเหลืองนะฮะ <laughs> ทำไมยิ่งเล่นน้ำยิ่งหิวน้ำก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่ามันกินน้ำที่นั่นไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวกินน้ำก่อนแล้วก็ซันก็จะขับรถไปสถานที่ถัดไปนะครับอันนี้ก็ ให้ดูบรรยากาศของน้ำตกนะครับติดตามในตอนถัดไปว่าจะไปที่ไหนนะครับบ๊ายบาย